ค่ะเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดอำนาจเจริญกันบ้างค่ะน้องหนูดี
ค่ะ
มีกิจกรรม Kick Off ในการออกกำลังกายด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะคะได้นำข้าราชการร่วมกิจกรรมขยับกายสบายชีวีส่งเสริมสุขภาพกายใจค่ะ ที่ลานสันติไมตรีชั้น1ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะนายณรงค์เทพเสนาผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยนายเทพรัตน์ ตันตยานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและก็บุคลากรภาครัฐนะคะร่วมกิจกรรม Kick Off ส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาค่ะขยับกายสบายชีวีประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อส่งเสริมสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตใจของข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่รัฐให้มีความแข็งแรงนะคะพร้อมปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
โดยโครงการนี้นะคะจัดโดยสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ รวมถึงสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดค่ะ โดยมีกิจกรรมทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนกันยายนในปีนี้นะคะ รวมทั้งหมด 20 ครั้งจาก 42 หน่วยงานในศูนย์ราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยค่ะก็จะประกอบด้วยนี่เลยการเต้นแอโรบิกนะคะโอ้โห
ค่ะ
พร้อมเพรียงมากๆนะคะ มีเต้นบาสโลปด้วยนะคะ เดินวิ่งก็มาค่ะ แชร์บอลก็มีนะคะ
อืม
รวมถึงฟุตบอลโกเล็กนะคะ แล้วก็กีฬาสีเพื่อสร้างความสามัคคี ซึ่งนอกจากจะช่วยพัฒนาสมรรถภาพทางกายและใจแล้ว ยังเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานด้วยนะคะ โดยมีการลงทะเบียนและเก็บข้อมูลสถิติรายบุคคล เพื่อประเมินผลอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ โอ้นี่แสดงว่ามีการลงทะเบียนด้วยนะ
ค่ะ
เบี้ยวไม่ได้นะ <laughs> ถ้าได้ลงแล้วต้องมาออกกำลังกายนะคะ
<laughs>
ถือว่าไม่ใช่มองว่าเป็นการบังคับอะแต่มันเป็นการแบบให้ได้มาร่วมกันเนาะเพราะว่าการออกกำลังกายยังไงก็ได้ประโยชน์ดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ค่ะค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
กายเข้มแข็งด้วยนะคะใจก็เข้มแข็งนะคะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้เราเบิกบานในการทำงานนะคะไม่เครียดด้วยนะคะอ่า
อื ม ไม่เครียดเห็นบอกว่ามีเต้นบาสโลปด้วยพี่แก้วเต้นบาสโลปเป็นไหมคะ
ก็พอได้ค่ะ
อ่า
พอได้แต่ว่าก็เหยียบเท้าคนอื่น <laughs> น้องหนูดีเคยเต้นไหมคะ
อยากจะบอกว่า หนูพยายามอยู่ค่ะอยากจะบอกว่าพี่แก้วมาสอนหนูด้วยนะเดี๋ยวหรือไม่เดี๋ยวจะไปอำนาจเจริญเดี๋ยวต้องไปเต้นกับทางหน่วยงานจังหวัด
ค่ะ อื
น่าจะเต้นเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับบาสโลป
ม ค่ะ สนุกมากค่ะ
สนุกนะคะ
สนุกได้เหงื่อเยอะค่ะ
<laughs>